มากินอีกแล้ว วันนี้ปอจะมากินเส้นบุกกรุบนะคะ รสหม่าล่าผสมโนริสาหร่าย มาลองดูว่าจะแซ่บแค่ไหน โอ้ คือจะบอกว่าหอมกลิ่นหม่าล่ามากทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย อุ้ยได้กินปะ น่ากินปะล่ะ อืม นี่ อืม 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 ต้องเลียปากเลย อืม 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 อร่อย อร่อยมาก คือไม่เผ็ดเกินไป แซ่บ นัว